ภูมิร่างกาย
ครับ
ครับผมเจ้าเงินดียิ่งยง
ปกติครับผม
เอาไปฝากลูกฝากหลานก็ได้ครับยกมือ
ฟาร์มนะครับ แดดอ่อนๆออกมาโชว์แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ยกมือ
ทีมงานยิ่งยงฟาร์มนะครับ
ไม่มีเลยครับเนี่ย เอาพี่น้องสนใจไฟ ในสนามประกวดมากเลยตอนนี้ลุ้นครับลุ้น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 เอายกมือครับ
ใหญ่ตั้งยาวเลยนะครับ
สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้าครับ
ถูกต้องครับผม
อ่าถูกต้องครับเชิญมารับเสื้อข้างบนเลยครับ
เชิญรับเสื้อได้เลยครับผมครับ
ผมพี่น้องก็ยังบ่กลับนะครับ
อ่า ตากล้องยืนถ่ายภาพให้หน่อยนะครับ
อันนี้เป็น เป็น
อ่าเชิญเลยครับ
ความรู้พื้นฐานนะครับในการดูแลสุขภาพควายเบื้องต้นนะครับ ว่าอุณหภูมิปกติของเราเนี่ยของควายนะครับ จะอยู่ที่ประมาณจริงๆเอาจำง่ายๆคือ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศานะครับเนาะถ้าเกินสามสิบเก้าจุด
มายืดเส้นยืดสาย
ทศยง เท่าใดก็ตามก็ถือว่ามีไข้นะครับเนาะ
ผมเปิดโต๊ะนี่นะ เปิดโต๊ะ
ถ้าสามสิบเก้าถึงสี่สิบก็ถือว่ามีไข้สูงนะครับเนาะ
เสีย ยงนะครับ
ถ้า สี่สิบเอ็ด คือสูงมากนะครับถ้าเกิน สี่สิบเอ็ด ขึ้นไปถือว่าสูงอย่างมากนะครับอันตรายนะครับผม ดังนั้นการ การดูว่าสัตว์เลี้ยงของเรามีไข้หรือเปล่านะครับควรจะวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับจับใบหู
อ๋อ วัดอุณหภูมินี่จับไปหูใช่ไหมครับ
จับใบหู พอจะบอกได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิร่างกายแต่เราจะบอกระดับความรุนแรงไม่ได้
ถ้ามันเป็นไข้นี่พี่หมอหูมันจะเป็นรู้สึกยังไงไป
ปกติ ปกติเวลา